มาลีกอังกฤษไปต่อกันที่ฟุตบอลลีกสูงสุดของเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีภาพมาให้ดูกัน สาม คู่ไปเริ่มกันที่คู่เซอร์เคิลบรูชรับการมาเยือนของสตองดาร์ลีแอชกันก่อนครับ ฟุตบอลจูบิลาลีกหรือว่าลีกสูงสุดของเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับไปกันที่เมืองบรูชเจ้าถิ่นเซอร์เคิลบรูชครับมีซานตาคลอสมาเชียร์กับเขาด้วยรับการมาเยือนของสตองดาร์ลีแอชครับ ลีแอชทีมเยือนอยู่ในชุดสีแดง เริ่มเกมได้ สามสิบสี่ นาทีครับทางด้านเจ้าถิ่นเซอร์เคิลบรูชก็มาได้ประตูขึ้นนำจากการยิงมุมแคบของศูนย์หน้าชาวบราซิลเรนัลโดครับ ได้จังหวะแตะหลบผู้รักษาประตูแล้วก็หาจังหวะยิงมุมแคบเข้าไปช่วยให้เซอร์เคิลบรูชขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นเพียงแค่ สอง นาทีครับสถานการณ์ของทีมเยือนก็แย่ลงมาอีกครับเมื่อทางด้านของเอ็กเซลวิเซลครับเป็นนักเตะดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมเปิดปุ่มสตาร์ทย่ำเข้าใส่นักเตะเจ้าถิ่นจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินไม่ลังเลให้ใบแดงวิเซลออกจากสนามทันทีครับ ช่วงเวลาที่เหลือสตองดาร์ลีแอชที่มีผู้เล่นน้อยกว่าก็ไม่สามารถทวงประตูคืนได้ครับจบเกมนี้เจ้าถิ่นเซอร์เคิลบรูชเอาชนะสตองดาร์ลีแอชไป หนึ่งต่อศูนย์ เซอร์เคิลบรูชก็อยู่อันดับที่ แปด แข่ง สิบเก้า นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนนครับขณะที่ลีแอชแพ้นัดนี้ก็อยู่ที่ ห้า ยี่สิบเอ็ด นัดมีอยู่ สามสิบสาม คะแนนตามหลังจ่าฝูงอาร์เดเลชอยู่ถึง สิบสี่ คะแนนครับ ไปดูอีกเกมหนึ่งครับที่เมืองเกนครับเจ้าถิ่น เค เอ เอ เกนในชุดสีน้ำเงินรับการมาเยือนของคลับบรูชรองแชมป์เก่า นาทีที่ ยี่สิบสี่ ครับเป็นทางด้านทีมเยือนคลับบรูชได้ประตูขึ้นนำจากเอวานปิลิซิสครับ ถึงนาทีที่ สามสิบสาม ครับสกอร์ก็ขยับเป็น สองต่อศูนย์ คราวนี้เป็นดอเก้คุเอมาฮ่าครับดาวยิงชาวแคเมรูนช่วยให้ทีมเยือนคลับบรูชนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ ในครึ่งแรก ครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ครับคลับบรูชมาโดนใบแดงไล่ออกไปหนึ่งคนก็คือนาเบียลดีลาครับมิดฟิลด์ชาวโมร็อกโกแต่ว่าเจ้าถิ่น เค เอ เอ เกนก็ใช้ความได้เปรียบทวงประตูคืนไม่ได้ครับจบเกมนี้คลับบรูชบุกมาชนะ เค เอ เอ เกนเจ้าถิ่นไป สองต่อศูนย์ ครับคลับบรูชก็เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสาม แต้มจาก ยี่สิบเอ็ด นัดอยู่ที่ สี่ ของตารางครับตามหลัง เค เอ เอ เกนทีมอันดับ สาม อยู่ ห้า คะแนนแต่คลับบรูชนั้นก็แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดด้วยครับมาปิดท้ายกันที่ทีมจ่าฝูงอาร์เดเลชครับเล่นที่กรุงบรัสเซลรับการมาเยือนของลีเซ่ทีมรองบ๊วย เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นครับเจ้าถิ่นอาร์เดเลชก็ได้ประตูขึ้นนำจากโรนัลด์จูฮาสครับ หลังจากนั้นนาทีที่ สี่สิบสอง ครับเจ้าถิ่นอาร์เดเลชก็มาได้ลูกที่ สอง จากลูกซ้ำจ่อๆของโรเมลูลูคาคูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับแต่ว่ามีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรเลยทีเดียวจบครึ่งแรก อันเดรสก็นำอยู่ สองต่อศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเก้า ทางด้านของมาซิมวาซิเลฟสกี้ก็มายิงจุดโทษลูกนี้ให้เจ้าถิ่นนำขาดเป็น สามต่อศูนย์ นาทีที่ เจ็ดสิบ สกอร์แล้วก็ไหลเป็น สี่ต่อศูนย์ ครับคราวนี้เป็นเอมบารักอุซูฟาเบียดกับกองหลังแล้วก็หาจังหวะแปรเน้นๆเข้าไปครับ อันเดรสนำเป็น สี่ต่อศูนย์ แล้ว เท่านั้นยังไม่พอครับก่อนหมดเวลา ห้า นาทีอันเดเลชก็มาได้ลูกที่ ห้า จากลูกยิงซ้ำจ่อๆของปาโบคาเวียเลียศูนย์หน้าชาวอาร์เจนตินา และในช่วงนาทีสุดท้ายครับอันเดเลชก็มาได้ประตูปิดท้ายจากเอมบารักบุซูฟาทำประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้จบเกมอันเดเลชเปิดบ้านถล่มเดเซ่ไปถึง หก ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับอันเดเลชเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเจ็ด แต้มจาก ยี่สิบเอ็ด นัดนำอันดับสองราซิ่งเก้งอยู่ สี่ คะแนนแต่อันเดเลชก็แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดครับ